สวัสดีครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวรัตน์ อินทสระครับ อาจารย์ประจำหลักสูตรคณะวิทยาการจัดคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยสวนดุสิตครับ ก็เป็นลูกชายของคุณพ่อวศิน อินทสระครับ สิ่งที่ภูมิใจในตัวคุณพ่อมากที่สุดก็คือ คุณพ่อได้รับคำชื่นชมจากลูกศิษย์ลูกหาจำนวนมาก เวลาเราเข้าไปอ่านคอมเมนต์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับคุณพ่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจที่ลูกศิษย์ลูกหาเขาทำอยู่ หรือว่าได้พบปะพูดคุยกับลูกศิษย์ของคุณพ่อ ก็จะได้รับคำชื่นชมอยู่ตลอดเวลาว่าคุณพ่ออาจารย์วศินเนี่ยเป็นนักปราชญ์ทางพุทธศาสนา เป็น ทหารเอกของพระธรรม อันนี้คือประโยคที่เราภาคภูมิใจแล้วก็ปลื้มใจ แอบดีใจอยู่ข้างหลังนะครับ ซึ่ง มันเป็นเรื่องที่หาได้ยากมากครับสำหรับใครสักคนหนึ่งในชีวิตนี้ที่จะอุทิศ ทุกสิ่งทุกอย่างให้กับพระธรรม คุณพ่อวศินได้ทำสิ่งนี้ให้กับทุกคน ให้กับสังคม ให้กับประเทศ ให้กับโลกไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือสิ่งที่เราภาคภูมิใจมากที่สุดครับ ในฐานะของลูกชาย ทั้งสองคนครับ